สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้ปัญหาต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใบซีดใบเหลือง แล้วก็บางต้นก็แคละนะครับแคละแกรน ไม่โตนะครับ แล้วก็ใบจะเล็กกว่าปกติเยอะนะครับ ต้นไม้ถ้าเป็นอย่างนี้ เรามีวิธีครับ นะ เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรา ปรุงขึ้นเองนะครับปรุงจาก น้ำหมักนะครับน้ำหมักชีวภาพ นะเป็นสารไม่มีสารเคมีนะครับเป็นสารอินทรีย์ล้วนนะครับ อันนี้ก็คือประกอบไปด้วย น้ำส้มควันไม้เป็นตัวหลักนะครับ น้ำส้มควันไม้แล้วก็น้ำหมักมูลค้างคาวน้ำมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็ยูเรียน้ำนะครับ เราสามารถฉีดพ่นทางใบได้นะครับ ถ้าฉีดพ่นทางใบก็คือผสมน้ำ1 ต่อ 100นะครับแต่นี้เราจะ รดราดทางดินนะครับ ให้แก้ปัญหาใบซีดอย่างนี้นะครับ ต้นไม้ทุกชนิดนะครับพอดี เราเป็นสวนป่านะครับปลูกต้นไม้ถ้าต้นไม้ต้นไหนที่เป็นแบบนี้ ก็ใช้สูตรนี้ครับเอา น้ำหมักชีวภาพสูตรอาหารเสริมพืชนี่นะครับ นะ ถ้า UDS ไร่อุดมสุขนะครับ เราปรุงจาก ไม่ห่วงสูตรนะครับถ้าเพื่อนๆผลิตเองได้ก็สามารถ ผลิตแล้วก็ลองเอาไปใช้ได้ผลนะครับนั่นก็คือมี น้ำส้มควันไม้เป็นตัวตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็มี น้ำมูลไส้เดือนน้ำมูลค้างคาวแล้วก็น้ำ ยูเรียน้ำจากพืชนะครับ นะทั้งหมดนี้น้ำทั้งหมดนั้นก็คือมีสูตรทำนะครับ ก็ใน YouTube ช่องนี้ก็ บอกวิธีทำไว้แล้วนะครับ ท่านเพื่อนๆอยากทำเองก็สามารถ ลองทำเอาน้ำทั้งหมดนั้นผสมกันกลายเป็นขวดนี้นะครับ แล้วก็เอามา ผสมน้ำหนึ่งถ้าจะลดราดทางดินนะครับ1 ต่อ 50นะครับ ถ้าฉีดพ่นทางใบ1 ต่อ 100เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็คือต้นที่กำลังเป็นกำลังมีปัญหากำลังจะแก้ไขวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่แก้ไขแล้วประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็อีกหลังจากรดแล้วอีกสักพักนะครับ อีกสักพักแล้วลงมา ติดตามผลนะครับว่าจะได้ผลแค่ไหนนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็เริ่มเป็นนะครับ ใบเขาซีดครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่ดินแห่งนี้เป็นพื้นที่เป็นดินดานนะครับ ตอนแรกๆเขาก็เป็นนะครับไม่เป็นแล้วก็ เอาสูตรนี้แหละ รดลงไป เขาก็ดีขึ้นมาได้สักพัก นะก็อาจจะสารอาหารจะเจือจางไปแล้วก็ต้องเพิ่มนะครับ เพิ่มเดี๋ยวแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับสักไม่ถึงอาทิตย์ใบก็จะกลับมาเขียว สดเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับนี่ก็คือวิธีก็คือ เราผสมน้ำ1 ต่อ 100นะครับอันนี้เราจะลดลาดทางดินเราจะผสมน้ำ1 ต่อ 50นะขวดหนึ่งนี่ก็คือใส่น้ำ1กระแป๋งนี่นะครับ ต่อ1ขวด น้ำ1 ต่อ 50แล้วก็จะลดลาดทางดินไปเลยครับ นะ ต้นนี้บ้าง ต้นนี้ก็เป็นนะครับเริ่มจะเป็น นะ ทำแค่นี้ครับ นะลองติดตามผลอีกสักอาทิตย์ครับ อีกสักอาทิตย์เดี๋ยวมาถ่ายให้ดู แต่วันนี้จะให้ไปดู ต้นที่เราทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างดี เดี๋ยวให้ดูนะครับ ต้นนี้ทำเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ต้นนี้เขาจะมีใบเหลืองนะครับใบเล็กด้วยครับ ใบเขาจะเล็กมาก เดี๋ยวให้ดูใบ ที่ก่อนหน้านี้ใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยใบแรกๆนะครับ ใบเล็ก เนี่ยเห็นได้ชัด ใบก็จะเป็นแบบขนาดนี้เลยนะครับใบเล็ก แล้วก็เหลืองนะครับ ทีนี้เราก็ใช้สูตรนี้เลยครับ รดไปบนโคนเลยนะครับ ผ่านมาประมาณ2 อาทิตย์ นี่ ดูยอดเขาครับ ใบใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ใบเขียว นะ เขียวสด เดี๋ยวอันนี้อย่างต้นนี้ยังไม่ได้ทำนะครับนี่ เนี่ยต้นแรกก็เป็นเหมือนต้นนี้เลย ใบก็จะซีดแล้วก็ใบเล็กนะครับ นะนี่อันนี้ก็คือถ้าลดไปสักพักสักอาทิตย์2 อาทิตย์ก็จะกลับมาเลยนะครับ นะ ใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะครับ แค่ปัญหาต้นไม้ ไม่เจริญเติบโตนะครับหรือ ใบซีดนะครับใบซีดใบเหลือง ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ใช้ น้ำหมักชีวภาพอาหารเสริมพืช UDS ละลายน้ำแล้วก็ลดไปทางโคนเลยนะครับ นะต้นนี้ก็ทำพร้อมกันกับต้นเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็กลับมาแล้วครับ นะใบใหญ่ใบเขียว นะ แล้วก็ สูตรนี้นะครับนอกจาก จะให้อาหารพืชแล้วนะครับ เขายังมีประสิทธิภาพก็คือเขามีส่วนผสมของน้ำส้มควันไม้ด้วย นะเขาจะป้องกันแมลงได้ด้วยนะครับแค่มารดโคนกลิ่นเขาก็ส่งกลิ่นออกมา ทำให้ แมลงไม่มารบกวนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้นะครับ อันนี้คือ ต้นยางนานะครับ ดูยอดครับ ก่อนหน้านี้ก็คือถูกแมลง กินยอดตลอดนะครับ นะ จนไม่มี แมลงม้วนใบครับเป็นด้วงม้วนใบกินยอดเขาจนไม่โตเลยนะครับ ก็เลยใช้สูตรนี้ฉีดด้วย แล้วก็ลดทางรากด้วยนะครับใบก็กลับมาสมบูรณ์ นะ นี้ก็คือ สูตรอาหารเสริมพืชที่เราผลิตเองนะครับ ผลิตจากการทดลองหลายๆสูตร นะแล้วก็มา ตกลงที่สูตรนี้นะครับด้วยส่วนผสม ตามที่บอกแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ที่ไร่อุดมสุขนะครับหรือถ้าเพื่อนๆที่มีศักยภาพที่ผลิตได้เองนะ ก็เชิญได้ครับ นะเรามีสูตรเรามีวิธี ที่เป็นคลิป YouTube อยู่แล้วอยู่ในช่องนะครับไปติดตามแล้วก็ลองทำนะครับ นะถ้าเพื่อนๆที่ไม่อยากเสียเวลา อยากอุดหนุนก็ติดต่อมาได้ที่ ไร่อุดมสุขนะครับเรามี น้ำหมักชีวภาพสูตรอาหารเสริมพืชนี้จำหน่ายนะครับ ในต้นไม้ทุกต้นไม้ที่ถ่าย นี่ก็คือตอนแรกๆเขามีปัญหานะครับไม่โต นะต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ปลูกปีที่แล้วนะครับตอนแรกๆเขาก็มีปัญหาก็คือ แกรน ไม่โตนะครับ หลังจากที่ฉีดด้วยพ่นด้วยรดด้วยนะครับ นี่เขาก็ มียอด สมบูรณ์แล้วครับ นี่แตกดอกแล้วนะครับนี่ อันนี้ต้นไม้หมากเม่านะครับหรือแมงเม่า คนแถวนี้เขาเรียกแมงเม่า บางพื้นที่เขาเรียกหมากเม่านะครับเป็นผลไม้ป่า ประเภทพวก เบอร์รี่ครับเบอร์รี่ป่า ลูกเล็กๆนะครับอร่อยนะครับ เนี่ยออกดอกแล้วครับนี่ทั้งหมดนี้ก็คือ เพิ่มประสิทธิภาพมาจาก อาหารเสริมพืช UDS นะครับนะเพื่อนๆสนใจก็ ติดต่อได้ที่ไร่อุดมสุขนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาเคล็ดลับดีๆ แก้ไขปัญหาต้นไม้ใบซีด แคระแกรน ไม่โตนะครับ ตอนนี้ก็ แก้ปัญหาค่อนข้างดีแล้วครับ นะเกือบทุกต้นเลยนะครับ ที่แก้ไขปัญหามา ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็ ประสบความสำเร็จเห็นผลชัดเจนเลยครับ นะ ยกเว้นว่าบางต้นที่ รากเขาอาจจะถูกแมลง ถูกด้วงอะไรกัดรากอย่างเงี้ย นะ แต่ไม่น้อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ